ส่วนด้านล่างครับก้าวขึ้นสู่สังเวียนแห่งความมันด้านบนครับ
เชิญนั่งเลยยินดีต้อนรับนะคะจะมาก็ เดินตรงเข้ามาด้านในค่ะรอบนี้ตัวใหญ่เชิญได้เลยเชิญนั่งเลย
มาเลยมาเลยหนุ่มหล่อสาวสวยเดินเข้ามาเลยครับ ขึ้นไปนั่งเลยครับคุณน้องขึ้นไปนั่งเลย
เธออยากขึ้นอันไหนอันนี้เหรอไม่เอากลัว เดี๋ยวจะถ่ายน้องเดี๋ยวจะถ่ายน้อง
เอารอบนี้มีไหมครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านล่างครับนะเดินขึ้นสู่สนามด้านบนครับ เชิญเชิญ
มวนเนาะ ครับ
เอาว่ายังไงสาวๆด้านล่างว่ายังไงคุณน้องจ๋า
นั่งรถเมล์อยู่เสมอ
ไม่เอาไม่รอขึ้นมาเลย มาเร็วมาเร็วพี่รออยู่ ไม่ต้องรีบก็ได้ทุกคนด้านบนรออยู่คุณน้องจ๋า มาเร็วมาเร็ว ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยครับ ซื้อบัตรรอรอบหน้าก็ได้นะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวบัตรหมด